สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีอะไรจะบอกแม่คะ มีอะไรมาให้แม่คะ ว้าว วันนี้มีการ์ดมาให้แม่ด้วยค่ะทุกคน มันน่าชื่นใจไหมคะ ไหนอ่านให้แม่ฟังที่ลูกมีข้อความอะไรถึงแม่หรือเปล่า
คมรักแม่นะ I love mom นี่แล้วก็มีดอกไม้แล้วก็มีสายรุ้ง love love นะคะ วันแม่ปีนี้หนูขอให้แม่มีความสุขนะคะ อยู่กับหนูไปนานๆ ขอบคุณที่ดูแลหนูนะ ขอบคุณที่ support กันนะคะ อยู่ support กันอย่างนี้ไปนานๆนะคะ love mom ที่สุดในโลกเลยนะ หนูรักแม่ตลอดนะ ไม่ว่าจะเทศกาลไหนๆ หนูก็รักแม่เหมือนเดิมนะคะ